เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมช่องอุปกรณ์เสริมสายล่ายินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวกล้อง T-EAGLE รุ่น ER สี่ สิบหก คูณ สี่สิบสี่ SFIR นะครับผม อ่า มาดูครับว่ามีอะไรบ้างครับผม อ่า หนึ่งนะครับ เป็นท่อลดแสงนะครับผม ท่อลดแสงจะแถมมาให้นะครับ เป็นงานแบบเนียนๆเลยนะครับของ T-EAGLE นะครับ ย้ำนะครับ T-EAGLE ตัวนี้เป็นของแท้นะครับ ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม อ่า ดูงานครับผม งานแบบเนียนๆมากเลยนะครับ เขาเก็บทุกรายละเอียดนะครับ ตัวนี้ครับผม อ่า แล้วก็จะมีขาจับรางนะครับ ขาจับรางแถมให้ครับผม ขาจับรางนะครับ แถมให้ แล้วก็จะมีฝาปิดหรือฝากระดกนะครับ ฝากระดกหัวท้ายนะครับ กันรอยขีดข่วนนะครับผม แล้วก็จะมีผ้าเช็ดเลนของ T-EAGLE นะครับ ดูนะครับ จะเป็นแบรนด์ของ T-EAGLE นะครับผม เป็นผ้าเช็ดเลนของแบรนด์ T-EAGLE เนาะ อ่า แล้วก็จะมีคู่มือนะครับ คู่มือ อ่า ด้านในก็จะเป็นภาษาอังกฤษตามที่เห็นนะครับ แบบนี้นะครับผม อ่า เรามาดูในส่วนของตัวกล้องกันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงครับผม อ่า ตัวกล้องก็จะประมาณนี้เลยครับ งานของเขาจะเนียน งานของเขาจะละเอียดมากเลยนะครับ น่าใช้มากเลยครับผม อ่าสำหรับแบรนด์ของ T-EAGLE เนาะ อ่า มาดูใน อ่า ในส่วนของข้อมูลกล้องกันบ้างนะครับ ตัวนี้หน้าเลนส์จะอยู่ที่ สี่สิบสี่ มิลนะครับ ท่อจะเป็นท่อ สามสิบ นะครับผม ตัวปรับบนล่างซ้ายขวานะครับ ตัวปรับบนล่างซ้ายขวานะครับ จะเป็นแบบปรับนอกนะครับ จะเป็นแบบปรับนอกนะครับผม อ่า ปรับนอกแบบ set zero ได้นะครับผม อ่า เวลาปรับก็ปรับแบบนี้ครับผม ดึงขึ้นนะครับ ดึงขึ้น ปรับเสร็จปุ๊บ เราสามารถล็อกได้ครับผม อ่า หลายท่านอาจจะไม่รู้ ยังไม่รู้นะครับผม อ่า ตัวนี้มีไฟนะครับ มีไฟสองสีครับผม มีไฟสองสี ปรับได้ห้าระดับนะครับ ปรับได้ห้าระดับหรือห้าสเต็ปนั่นเองนะครับผม อ่า ตัวนี้ปรับหลาข้างนะครับ ตัวนี้จะปรับหลาข้าง จะง่ายต่อการใช้งานนะครับผม อ่า ปรับหลาหรือปรับโฟกัสนะครับ ด้านข้างนะครับผม อ่า ตัวนี้จะซูมได้ สี่ถึงสิบหก เท่านะครับ ระยะซูมก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับผม ระยะซูมก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรครับผม อ่า อ่า ข้างหลังก็จะเป็นปรับสายตานะครับ ท่านที่สายตาสั้นสายตายาวไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลนะครับ ตัวนี้ครับผม สามารถปรับให้ชัด ปรับให้แจ๋ว ปรับให้เข้ากับสายตาของท่านได้นะครับผม ตัวนี้ครับผม อ่า ทีนี้เรามาดูในส่วนของเส้นเล็งกันบ้างนะครับผม อ่า เส้นเล็งก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะแนบวิดีโอไปให้อีกนะครับ แนบวิดีโอครับ ใครที่มองไม่ชัดมองไม่เห็นนะครับผม ตัวนี้กลางวันจะใสมากเลยครับ ใสแจ๋วเลยนะครับผม กล้อง T-EAGLE ครับผม ข้างในจะมีระดับน้ำนะครับ ข้างในจะมีระดับน้ำครับ สมาชิกพอเห็นไหมครับผม ตัวนี้ถ้าตั้งกล้องไม่ต้องใช้ระดับน้ำก็ได้นะครับผม เพราะว่าเขามีแถมมาให้อยู่แล้วครับผม เวลายิงก็ไม่ต้องใช้ครับ ระดับน้ำไม่ต้องซื้อมาเพิ่มนะครับผม จะมีระดับน้ำครับ จะมีความพิเศษของเขานะครับผม กล้องตัวนี้ครับผม อ่า เส้นเล็งก็จะมีตัวเลขนะครับ ตัวเลขเป็นสเกลบอกนะครับผม เวลากระสุนตกไกลตกใกล้นะครับ จะสามารถคำนวณได้นะครับผม อ่า ถ้าใครสนใจนะครับ กล้องตัวนี้นะครับผม อ่า ผมจะทิ้งราคาไว้นะครับ จะบอกราคาไว้ที่ล่างคลิปนะครับผมว่าราคาเท่าไหร่เนาะ ถ้าสนใจก็แอดไลน์มาสอบถามกันได้นะครับผม เจ ยู เค พี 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 ครับ อ่า ย้ำนะครับ ไอ ดี ไลน์ เจ ยู เค พี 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 ครับผม ย้ำอีกรอบนะครับ เจ ยู เค พี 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 ครับผม ไอ ดี ไลน์ นะครับผม อ่า ผมก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ